ในอดีตกาลเมื่อพระโพธิสัตว์เกิดเป็นนกกระทาผู้มีปัญญา เขาอาศัยอยู่ในป่า บินอิสระ กินผลไม้ป่า และร้องเพลงให้ธรรมชาติฟัง วันหนึ่ง เขาถูกจับโดยพราน และถูกใส่ไว้ในกรงทอง กรงนั้นตั้งอยู่ในบ้านของเศรษฐี มีอาหารดีๆ มีคนชมว่า นกตัวนี้ช่างงาม นกกระทาเงียบ ไม่ร้องเพลง ไม่กินอาหารมาก ไม่หลงในคำชม วันหนึ่ง เศรษฐีถามว่า เจ้ามีทุกอย่าง ทำไมไม่ร้องเพลง นกกระทาตอบว่า ข้าไม่มีสิ่งสำคัญที่สุด คืออิสรภาพ เศรษฐีนิ่งไป แล้วเปิดกรงให้เขาบินออกไป นกกระทาบินกลับสู่ป่า และร้องเพลงให้ธรรมชาติฟังอีกครั้ง ข้อคิดธรรมะ 1. สิ่งล่อใจไม่ใช่อิสรภาพ 2. ธรรมะสอนให้รู้คุณค่าของสิ่งที่ไม่เห็นด้วยตา 3. กรงทองยังคงเป็นกรง 4. พระโพธิสัตว์ไม่ใช่ผู้มีทุกสิ่ง แต่คือผู้รู้ว่าสิ่งใดสำคัญที่สุด